สวัสดีครับพี่น้อง เก็จมณี มาท่านใดทิชชู่กับกระดาษเปียกนะครับ เราก็เลยเอาทิชชู่กับกระดาษเปียกมาให้ กินอะไรเป็นกำลังจะกินข้าว เอา เอา เธอรักสุสันต์แล้วใส่เฮ็ดยังอะไรนะ
สตรอเบอรี่หนู
สตรอเบอรี่หนูอยู่เต็นค่ะอ่ะ
เปื่อยยัง ขอบคุณค่ะ
เธอเอาชุดฉันใส่นอนมาใส่ทำไม
ฉันค่ะ
ชุดเอาชุดเธอเหรอ
กำลังจะเดิน
ทำไมเธอใส่แล้วมันไม่สวยเหมือนพี่ใส่อ่ะ
ตั้งเยอะ ไหนไปเอา
กินเขาป่ะนี่
จะเปื่อยกิน ไปมีเวลาอยู่อีกสิบนาที
ทำอะไร
กินข้าว
อ๋อเหรอ
เจมส์บอลเจ้ากระท้ายข่อยนั่นเพียง
ฮะ
ท้ายข่อยเนี่ย
บอสจะผู้ให้
โอ้ยจะบอกอีหยังกับให้เกียรติตำแหน่งข่อยแน่
<laughs> หยอกเด้อพี่น้องครับตาเอามาแลกคืนได้แล้ว
ให้เกียรติตำแหน่งข่อย
เอาเงินมาแลกคืนนะ
เอาเรียกเลยแรกเลย
เมื่อวานเกินว่าสิเอาธุระอย่างเฮาลงมาแล้วคือบ่เห็นไง
ปัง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 
อันนี้
มื้อนี้จะเอามื้อนี้จะเอามื้อนี้เอาให้เอาให้พ่อมื้อนี้อันนี้เจ้าบาท
นี่ก่อน อันนี้ห้าร้อยบาท ก็จะแลกคืนเดี๋ยวโอนให้มีเลขที่บัญชีอยู่
ข่อยแสดงว่าข่อยต้องโอนเงินให้เจ้า ห้าร้อยเจ้าไม่ข่อยพันหนึ่ง
อ๋อโอเค จะเอาจะเอาแบงค์สดใช่ไหม
เออแบงค์สด
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาแบงค์พันมาให้
เอาอีกร้อยหนึ่งมาเนี่ย
บอบอบอมสีลายนั่น
โอ้ยว่าฉีลายเพิ่นอุตส่าห์เฮ็ดด้วยน้ำใจด้วยเนี่ย
น้ำใจอยู่แต่บ้าน มันบ่งามคือหมูมันเป็นแบงค์เก่าแหม
งามบ่งามข่อยก็เอาคือเขาหั่นล่ะ
เอาแม่นข่อยเก่าคือกันนั่นล่ะ
อาจารย์เทพ
ใส่ ขอบคุณอาจารย์เทพครับ
อาจารย์เทพเมืองสารคาม
บ่บ่ได้ตีมันบ่งามแบบนั้นเด้อพี่น้องตีว่ามันบ่งามคือหมูคือแบบจะเอาไปทำอะไรให้น้องๆพี่ๆเซอร์ไพรส์หน้าฮานนะครับ
สิไปไหนผู้ใดกันไหนผู้ใด
หลายคนอยู่มันนี้หาพ่วง แต่บ่ต้องถามว่ามีของเจ้าบ่เด้อ
มีของยายีปะเนี่ย
เอ้า ของหนูไม่มีอ่ะ
แต่พวกมันที่อ้อมไปไปไปสิบ่ได้ดอกบ้านเจ้าบ่มีผู้ใดเอาไปข่อยดอกบ้านเอบีบ้านนี่บ้านบ้านไอบี มีผู้ใดทางข่อย
โบยบ้านเอบีเจ้าได้อยู่ได้เพราะไงอยู่ไปอยู่นี่
เอบีได้ตลอดเลยล่ะ
คนกับที่หาคนร้ายอยู่ละ
ฮะ
บ้านไอบี
ส่วนมากเป็นบ่ให้คนผู้ให้บ้านไว้บีน่ะ
ต้องหนาตาดี
ก็หยอกกันเด้อครับพี่น้อง <coughs> ไป ก็หยอกเด้อครับ
ๆเอาโอนเลขบัญชีมาแล้วเงินตัวแม่
โอโอเค ใช่เต็นท์อยู่นี่ครับ
ฉันข้าวไหมคะ
ครับได้อะไรกินครับ ปาด
มากินข้าวค่ะ
ได้ยินมาอีหยังสายบัวเป็นหยังก่อบางกัน
สายบัวลอเกอร์ค่ะ
สายบัวล็อกเกอร์
แกงสายบัวค่ะ
พี่แม่กำลังกินข้าวนะครับ
มามา
ปักตาเหลี่ยมมาท่านได้มา
อืม
ปักตาเหลี่ยมแบกกินหมูกระทะอยู่ที่วัดกินวา
เอากินเหรอ
บัวเดาเอาเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆเฮาหนึ่ง
หยัง เอาไปรถพอข่อยบ่กินเอ็มร้อย
เต้นขนกำลังขมักเขม้นเลยครับ เมื่อวานเลี้ยงน้ำเต้นขนด้วยนะครับพี่ๆกำลังทำงาน แบบยุงยางยุงยางเลย มาเด้อครับพี่น้องชมฟรีนะครับหมอลำใจเกินร้อย อ้าวมีคนมาแอบเอาอะไรเนี่ย
ของหนูค่ะ
อ้าวของหนูเหรอ
ให้พ่อยังยังไม่ให้พ่อบอก
ยังเออหนูถือไปให้พ่อหน่อย เมื่อกี้เจอพ่ออยู่ ถือไปให้พ่อหน่อยค่ะ พอดีพ่อธินกรอ่าฝากซื้อกาแฟนะครับ ไม่ต้องเอาตังค์กับพ่อก็ได้นะ พี่โอนให้แล้วโอเค
โอ้ยจะเล็กเปื่อน
มีแม่กับพี่สาวเลี้ยงนั่นแหละ นะครับ ให้พ่อนะครับ
ก็พี่บอลไม่ได้กินอ่ะเออเนี่ยหนูกิน
ไม่พี่มีโกโก้อยู่ ไม่กินข่าวมันไอ
ตอนแรกอาจจะสั่งกาแฟ แต่ว่าตาเหลือบไปเห็นแต่ว่าสั่งอันนี้
อีหยังน่ะ
งงบอกคิดคิดว่าจะสั่งกาแฟแต่ว่าสั่งสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหรอ